สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล
เป่า เก็บหมดเลยนี่ เก็บลวดเก็บอะไรด้วยมัดลวดมัดเหล็ก เก็บไปรวมไว้ นะรวมที่กล่องแล้วนะ หาอะไรคุมไว้ ตลับเมตร แล้วก็ ปอก ทางนี้ข้างหน้าเขาฉีกเขาใส่บ่ข้างหน้า เปาะข้างนอกก็รัดเนาะ ปีกมันนี่ ฮะ ใส่แล้วเนาะมันก็ต้องเป็นข้านออกมาอยู่แล้ว
เก็บอุปกรณ์นะคะ เตรียมตัวเลิกงาน ไอ้ไปช่วยอะไรต้นนะไหม ปะไอ้ ต้นนะ ต้นลวดมานะ เก็บอุปกรณ์ไว้
เก็บอุปกรณ์เลยเด้อนี่ นั่นน่ะ ทีมตัดเหล็กคอม้านี่ เก็บรวบรวมไม่ไว้เลย เดี๋ยวมันไม่เหลือเท่าเดิมนะ
ขี่ช่วยอะไรก็ขี่กระดอกกระดังมานะ เหนียวดัดลวดมานะ อีโจลวดเดือดอกตีตู้ตู้
เอาไปไว้ตรง เอาไปพุ่นเลย
เหรอถึงขั้นหลับตา
เอาไปไว้พุ่นเลยไม่ต้องเอามาใส่รถละดอก เพราะเราเอาเสื้อพวกเสียงก็พอ น้ำมองอันกระบะปูนนะ เหล็กอันนี้เราจะไว้
ไม่รู้เขาแล้ว
โถส้วมสวย
นั่นแหละดูไว้ เวลาทำบ้านก็เอาแบบนั้นแหละ ที่บ้านพี่ไม่มี ถ้ามีพี่เอาแล้ว
อืม
เก็บไว้แล้วก็หาอะไรคุมมาหน่อยเด้อกลัวฝนตกเด้อ
เก็บแล้วอะไรคุมไว้เลย หนูเพิ่งเห็นว่ามันมีสวาย
ที่บ้านพี่ไม่มี ถ้ามีแล้วพี่เอาแล้ว
อะไรหล่นล่ะ
ก็แหวไว้ใส่
นั่นไงนั่นไปกองไว้ตรงนู้นตรงกระบะปูนข้างศาลา
ขี่วนเปะอย่างขี่ควายเปะ อันรู้อะไร
ยกขึ้นมาใช้คุณกว้างมากเลย
เวลาพังเพื่อนก็ซ่อมเองไง ไม่ได้ให้ใครซ่อมให้ ทำเอง ฝึกเองดูใน YouTube เอา
หมดแล้วบอก
จ้า พะเลยแม่ พะเลอ
เก้าจอบยังมีอยู่อีกสองสามอันนะเนาะ
ลำพะเลอมันข้ามแล
วันเสาร์ลำนะ
ลำมือเลอคือบ่ได้มีหนู
เออเขาลืมบอกว่ะ
ฮะ
เขาลืมไปเมื่อเอาผ่าไป เอาเขาไม่ได้เว่าบ่มึงเศร้า
บ่ได้คุยเจ้าบ่ได้บอกข่อยจักเม็ดนะมีลำข่อยก็ยังถามแม่ตอมอยู่ว่าบ่มีข่อยบอก
ค่อยแล้วว่าค่อยเว้า
บ่
อันค่อยไปส่งแตงค่อยก็ว่าสิโซเว้าเจ้าอยู่ก็ลืมโทษโทษไป
เอาไอ้นะ เอากันได้กุยยุยสุด
แต่ก็ได้บังรถกินนะ
อันถ่ายคลิปบ่ได้
ขอไปกระปิดนะ